บ่าวไทโส้ครับครับรอครับรอนะครับเราสวัสดีทุกท่านครับจี
โอ้
ก็ ตอนนี้ก็ดีกึมก็ ร้องเพลงด้วยครับผม
ร้องเพลงอะไร
ตอนนี้เดกึมร้องเพลงรู้สึกว่า บัดนี้รู้สึกว่าเงียบมาเวงนะครับ FC ไม่น่าแล้วจริงกึมเอ้ย
ร้องเพลงอะไร
มีร้องเพลงมีนี่ อ๋อครับผมห้องน้ำก็ หน้าเข้าแล้วครับ FC ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการ ทำความสะอาดทางเดินหน้าห้องน้ำนะครับผม เนี่ยเอกกี้ก็บอกว่าภูมิใจป่ะ รู้สึกยังไงรู้สึกยังไง
ยอด สาธุ
พูดนะรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกดีมาก
ดีมากเนาะ มันดีต่อใจใช่ไหม
รู้สึกดีอ่ะ
ฮะ
ดี
ดีเนาะ คือ เรารู้ตัวเราเนาะว่ามันดียังไงนะครับผมอธิบายไม่ได้หรอกเนาะ
แล้วก็ถ้ามันเป็นบุญกุศลก็ขอให้ถึง FC ทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
โอเคครับผมสาธุครับผมก็
สาธุครับผม
ร่วมกันทำความดีเนาะ
ครับ
ก็ถือเป็นการทำความดีพร้อมกัน นะครับผม
เล็กๆน้อยๆที่เราเคย
ทำความดี เราจะรู้ไงว่าเราได้บุญได้ดีได้ไม่ได้ดีก็อยู่ที่ใจเรานี่นะครับผม
ใช่ใช่
เราทำแล้วเราสบายใจมีความสุขก็ถือเราได้ทำความดีแล้วนะครับ FC โอ้ห้องน้ำน่าเข้าเนาะ
นะสะอาดสะอาดนะ
ตอนแรกนะคือไม่น่า <laughs> ตอนแรกยังว่าเนาะมัน
จะได้เนาะถ้าได้น้ำยาขัดห้องน้ำนี่น่าจะสะอาดกว่านี้นี่
ครับ ครับผมเดี๋ยวหัวหน้ากันเดี๋ยวโอ้ห้องไอ้นายสะอาดกว่าเพื่อนเลย
อ๋อแล้วก็ซื้อ
นะ
ผมบอกแล้วห้องผมสะอาดกว่าเพื่อน
แต่คนมันไม่เท่าไหร่นะ ห้องน้ำสะอาดเนาะ
ค่อยซื้อเนาะ
ที่ร้านก็
นี่ครับ
อาจจะนี้
อันนี้เป็นห้องน้ำของบ่าวไทโส้ครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็น่าเข้ากว่าตอนแรกนะครับผม อันนี้ก็เป็น
ยาล้างห้องน้ำ
ที่ไหน
การทำความดีของพวกเรานะครับ วันนี้ถือโอกาสวันพระนะครับ FC
พิมพ์หานี่แค่มันไม่มี
เข้าบุญครับครับเข้าที่บุญครับวันนี้เฮ็ดบุญนะครับผม เฮ็ดบุญล้างห้องน้ำให้วัดให้ว่านะครับ FC ก็ ถือเป็น ความดีอย่างหนึ่งครับที่เขาได้เฮ็ด ให้ FC ได้เบิ่งได้ชมนะครับผม มันดีต่อใจนะครับ FC นะครับผม เป็นเดนกึมกับผู้จัดการก็มาด้วยครับผู้จัดการครับผม
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้
ผู้จัด
ผู้จัดการอะไร
ก็
การห้องน้ำนะครับผม
ผู้จัดการขี้กาก
FC
เฮ้ย
ล้างห้องน้ำ
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
น้ำมนต์
เฮ้ย โอ้
โอ้ย
อะไรวะ
สาดฝาสาดฝาล้างฝา
อะไรนี่
สาดฟ้า
เอ้า
สาดฝาสาดน้ำ
งานนี้
เลย
งานนี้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  งานนี้สงสัยจะไม่จบนะงานนี้
สงกรานต์
สงกรานต์ยังไม่ถึง
นี่ล้างเอาแบบดีๆเลย
โอ้
น้อง
ล้างก็ดูมือถือไอ้ในเปียกแล้วนี่
ตอนนี้เรา ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วน้องๆซีเนาะนะครับ
นี่นะ FC ห้องผมก็สะอาดกว่าเพื่อนเลยเนาะ
ล้างห้องน้ำนะ
โอ้โหตายแล้ว
แต่ว่า
มันน่าเข้าคนนี้เนาะ มันน่าเข้ากว่าตอนแรกนะ
เปิดมาแล้วก็
คือวันนี้วันเป็นวันพระ FC
สะอาดสะอ้าน
ครับผม
น่าเข้าพี่น้อง
เราก็มาทำความดีเนาะ
ครับ
เราก็ทำเท่าที่อุปกรณ์ที่มีก็เอามาจากบ้าน
นะ
ของเรานี่แหละ
ไม่ของวัดค่อย
เดี๋ยวเอามาจากวัดด้วยนี่คือของวัดนะครับผม
อันนี้จะเป็นของวัด
อันนี้ของวัด
นะครับ
ยืมของวัดมา
อันนี้ของวัด
ซึ่งทางจังหวัดก็ว่าเราเตรียม
นี่คือวัดครับ ท่านเนาะ
อุปกรณ์มาหรือเปล่าต้องถามนะ
เราของเราเราเอา
นี่ของค่อย
ไอตัวขัด
ถือว่า
นี่ของค่อย
ห้องน้ำมา
เออรู้อยู่
อะไรตัวนี้
นู่นแฟบค่อย
เออรู้อยู่รู้อยู่โอ้
นี่
แล้วก็
สาธุ
เราไม่ได้มีน้ำยาล้างห้องน้ำโดยตรง
เนาะถ้ามีมันจะสะอาดกว่านี้นี่
แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้อยู่แหละ
ได้นี่เราใช้เท่าที่มีแหละเรา
ถ้าฝั่งแน่น ถ้าฝั่งแน่นแต่ว่าก็สะอาดอยู่
เนาะทีนี้ก็สะอาดแล้วล่ะนะครับผม
สะอาด
ที่หา
วันนี้เรา
ได้อยู่
ใช้ไอ้ตัวนี้นะ FC
ลงทุนศูนย์
เอาแต่แป๊บ
อย่าลืมบอกว่าทำบุญ0 บาท FC
การล้างห้องน้ำ
ทำบุญ0 บาทก็มีนะครับผม <laughs> ได้ครับได้เหมือนกันนะครับผมทำบุญได้ทั้งหมดครับไม่ต้องลงทุนก็ได้บุญ
อ้าวก็เราออกแรงไง
นะ
ครับผม
เราก็ทำบุญ
เดี๋ยว
สวยงามนะครับ
0 บาท
หลังจากนี้
ขออนุญาตปิดไว้ก่อนพี่
ครับ
เราล้างห้องน้ำเสร็จแล้ว
น้อง
ครับ
เราจะมาซ่อมประตู
เช็คดู
คุณลองปิดดูสิมันปิดได้ไหมประตู
ห้องที่ของค่อยปิดไม่ได้
อันนี้บอก
ตัวนี้
ลองเช็คดูก่อนมันติดขัดตรงไหน
ได้อยู่
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่
นี่ได้
ลองเปิด
โอเค
เจ้าลองเข้าไปห้องค่อยดิ
อ่ะเข้าที่ห้องอ่ะเฮ้ย
ล็อกได้ล็อกได้โอเค
โอเค
เข้าที่ห้องดู
โอเคล็อกได้
ได้อันแรกผ่าน
ตัวไหนมันใช้ไม่ได้แล้วก็จะซ่อมในเครื่องมือเราพร้อมอยู่
ห้องค่อยอ่ะ
อันนี้
อันนี้ลองดูดิมันเป็นยังไง
ได้เลยนะ
อันนี้ก็ได้อยู่
ได้อยู่ก็งั้นแหละก็ไม่
ทำไมค่อยไม่ได้อ่ะ
ก็จอไม่เป็นเนาะ
ได้
จอมันต้องขี้เยอะเป็นน้ำต้องขี้เยอะ
เอาลองห้องนี้ดูว่ามันล็อกประตูได้ไหม
นะพี่น้องขออนุญาตเช็คประตูเลย
ห้องนี้สวยแต่รูปจูบหอมหรือเปล่า
เพราะว่าท่านพระอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดประตูไหนนี่ก็ซ่อมบอกว่าจะซ่อมให้เพิ่นบอกว่า ทำได้เลย
ครับผม ได้หมดเลย
มันคือ
ไม่เป็นไรผืนปกติ
ฝืดไปหน่อยนึงใช่ไหม
ไม่ผืนมันแก้ไม่ได้แบบนี้แหละประตูพลาสติกอะ เป็นพลาสติกไง
ได้เนาะ
แต่ว่า เคลียร์อยากแก้ออกหน่อยนะไม่
เพราะว่ามันพลาสติกไงมันต้องแบบนี้แหละ
เอา
ลองห้องนี้ดู
ห้องนี้
ห้องผมนี่ มีแล้วได้ของผมได้แล้วแหละเอา
ล็อกได้ขั้นแรกนะ โอ้ฟืนอะไร
อืม
แต่ก็ได้อยู่
ได้ถือพลาสติก มันตัวพลาสติกมันแก้ไม่ได้เราเป็นนี่แหละพลาสติกอะใช่ไหมแน่นหมดนะใช่ไหม
มันกบไม่ได้เนาะ
มันกบไม่ได้ไง
เอาได้
ก็ต้องทำใจแหละ
เดี๋ยวเรามา
สรุป
ผ่าน
รอบหน้าเราค่อยซื้อถังมาเนาะ
สรุป
ถังใบละ20 บาทยังไง
เอาอย่างนี
อ๋อเหรอ
้
อืม
เรามารอบหน้า
อืม
เราจะซื้อถังน้ำแล้วก็ซื้อขันมาเนาะ
ซื้อถังกับขัน
อืม
เพราะว่ามันขาดยานเนี่ยห้องนี้ไม่มีห้องไม่
ตอนนี้ หนึ่งไม่มี
อืม
มี ถังน้ำ
สอง
ครับ
สองห้องนี้
ไม่มีสอง
สองถัง
อันนี้มีอันนี้นะ
อืม
สอง สองมี
อืม
สองห้องไม่มีสองห้อง
อันนี้มี ขันก็มีเนาะ
ขันมีสองห้องมีสองห้องเลยสองชุด
อันนี้เป็นวัดป่า FC นะครับวัดป่าผม คืออยู่ป่าครับผมมีพระ
ใน FC ก็
ห้องนี้มี
กี่รูป
ห้องนี้ก็มี
ประมาณ 2-3 รูปนะครับผม FC
ขาดสองห้องนี้เนาะ
นี่ครับวัดป่านะครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดเรามารอบหน้าเราซื้อมาใส่ไว้
FC เป็นวัดที่น่าศรัทธาวัดหนึ่งนะครับผมเงียบสงบนะครับ FC ก็
นะครับก็ถือโอกาสมาทำบุญด้วย
ถือโอกาสมาร่วมเข้าวัดนะครับ FC
ทำความสะอาดดีๆนะ
นะครับผม
การนะ
นี่นะครับ
ห้องน้ำนะครับเวลา ชาวบ้านมาใส่ทำบุญใส่บาตรเนาะ
อันนี้มันคือเป็นที่ปลดทุกข์ไง
ก็จะได้
ที่ปลดทุกข์
ใช่
มีที่เข้าห้องน้ำ นะเพราะอะไรผมถึงอยากจะมาตรงนี้ เพราะว่าผมเคยมารอบนึง
ครับ
สองรอบแล้วล่ะ มาทำบุญที่วัดนี้นะ
ครับ ครับ
มาใส่บาตรนะ
อ๋อ
แล้วอยากเข้าห้องน้ำ พอเข้าห้องน้ำแล้ว
รู้สึกว่า
มันคือ
ไม่น่าเข้าเท่าไหร่
มันไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ ก็เลยชวนเพื่อนๆมาทำบุญล้างห้องน้ำ
ดีครับ ดีดี
อันนี้คือที่มาที่ไป
เออ คือเราไม่ต้องใช้งบประมาณเนาะ ไม่มีงบประมาณแล้วก็ทำออกแรงกัน
เราไม่ได้มีเงินทองอะไร
ครับ ก็ทำเท่าที่เราทำได้นะครับผม ตาม
เราก็เอาผงซักฟอก
นี่ครับ แป๊บครับ
ใช้แทน ปกติมันต้องเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำตามหลักการ
ครับผม
แล้วก็เป็นที่ขัดห้องน้ำเนาะ แต่เราไม่มี เรามีเท่านี้
เราทำเท่าที่เรามี
เออ เราก็เลยเอามาเท่าที่มี
ครับ เนี่ยเป็นเครื่องมือ
แต่มันก็สะอาดอยู่นะ
สะอาด
มันก็โอเคอยู่นะ
ทำบุญ 0 บาท
มันก็น่าเข้าเนาะ
ไอ้ที่เป็นคราบดำๆนี่คือมันไม่ออกนะ มันเป็นตะไคร่
เออ มันเป็นตะไคร่เกาะฝังแล้ว
มันฝังลึก ไอ้ตัวนี้มันไม่ออก ไอ้สีมันดีอยู่ห้องเดียวเท่านั้นน่ะ
เอาแต่แล้ว
ห้องที่ผมล้างอ่ะ มันจะออก นี่ สังเกตดู จะมาดู
เห็นแล้วแหละ เห็นแล้ว เห็นแล้วกันแล้ว
ห้องทุกห้องเนี่ย ห้องผมมันสะอาดกว่าเพื่อน สังเกตดูเห็นไหม
โอ้โห แต่แล้วที
เห็นไหม
เออ ดีขึ้น เป็นไงครัวเธอเนี่ย
ยกหางตัวเอง
ยกหาง โอ้ แต่เลย
ดีทุกห้องดีทุกห้องนั่นแหละ
โอ้ โอ้ เออ แดจังกึม แดจังกึมถึงเอ่ยปากแบบนี้นะครับ กับนายโพธินะครับผม
มันออก
เออ
บางอันมันก็ไม่ออกตามธรรมดา
เออ ครับผม
ก็ทุกคนตั้งใจมันก็คือดีแล้ว
แต่ว่าผลรวมคือห้องน้ำก็น่าใช้ขึ้นกว่าเดิมเนาะ
ขึ้นกว่าเดิมก็
เออ นะครับผมก็
ครับ ก็ขอให้ถ้ามีบุญกุศลจริงๆถ้าเราทำแล้วเป็นบุญเป็นกุศลจริงก็ขอให้ถึง
ครับผม
FC ทุกๆ
เออ ก็เนาะ
ใครที่ดูคลิปนี้ก็ได้บุญได้ด้วยกัน
ครับผม
ครับผม
นะ คือแรง
ขออนุโมทนาสาธุครับผม ขอให้ได้บุญพร้อมกัน FC
เออ เอา
ท่านสนับสนุนเรา เรามาทำบุญก็เหมือนเป็นเชื่อมต่อกันได้บุญด้วยกันเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกัน ครับผม เหมือนกันนะครับผม FC
นะ ผมพูดถูกไหม
ถูกดิ
เนาะ
มันบุญมันได้
ขออนุญาตเป็นสื่อกลางนะ
เออ ครับผม
พาท่านมาทำแล้วก็ให้ทุกท่านได้รับชมเนาะ
ครับ ถ้าใดที่ไม่มีโอกาสก็มาชมเราก็เหมือนก็ได้บุญ ครับ ได้บุญครับ FC โอเคครับ คลิปนี้ฝากแค่นี้นะครับผม รอ สวัสดีครับ